สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ท่านเล่ามา Channel วันนี้เสนอเรื่อง อาจารย์ขมังเวท ขอคนละ1แชร์1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับ
อาจารย์ นั่น
สายตาของผู้เป็นอาจารย์มองตามลูกศิษย์ก่อนจะเห็นกลุ่มโจรกลุ่มหนึ่งกำลังมุ่งหน้ามาที่พวกเขาครั้นเมื่อพยายามหนีก็ไม่เป็นผลสุดท้ายลูกศิษย์และอาจารย์ก็ถูกกลุ่มโจรจับเอาไว้เรียกค่าไถ่หากแต่ตามธรรมเนียมของโจรนั้นมีอยู่ว่าเมื่อจับได้แม่และลูกสาวจะต้องปล่อยแม่ไป หากได้พี่กับน้องก็เลือกที่จะเก็บน้องแล้วปล่อยพี่ไป แต่หากได้เป็นอาจารย์กับลูกศิษย์ก็จะปล่อยลูกศิษย์ไป
ไป รีบไสหัวไป ก่อนพวกข้าจะเปลี่ยนใจ
ทำให้ตอนนี้มีเพียงผู้เป็นอาจารย์ที่ถูกจับตัวเอาไว้ ฝ่ายลูกศิษย์ที่กำลังจะออกเดินทางเพราะถูกปล่อยตัว ก่อนจะหนีไปก็ได้กระซิบเตือนอาจารย์ที่เคารพเอาไว้
ท่านอาจารย์ กระผมจะไปสัก2-3 วันเท่านั้น ขอท่านอย่าได้หวั่นไป และวันนี้ก็เป็นฤกษ์ดี ท่านอย่าได้ไร้ความอดทน ร่ายมนต์เรียกเงินเรียกทองออกมาเป็นอันขาด เพราะพวกโจรจะฆ่าท่าน หลังจากที่พวกมันได้ทรัพย์ไปแล้ว
เมื่อกล่าวกับอาจารย์เรียบร้อยลูกศิษย์ก็ได้จากไป เพราะความสามารถพิเศษของอาจารย์ผู้นี้คือการเรียกเงินทองได้ปีละครั้งตามฤกษ์ที่ถูกกำหนด เขาเกรงว่าหากอาจารย์แสดงอิทธิฤทธิ์ออกไปพวกโจรจะฆ่าเพื่อเอาทรัพย์เสีย เมื่อตะวันเริ่มคล้อยต่ำตกดินจนกระทั่งตกดึก พระจันทร์เต็มดวงก็โผล่ขึ้นมาเหนือฟ้า ผู้เป็นอาจารย์เห็นเช่นนั้นแล้วก็คิดได้ว่าถึงคราฤกษ์ดีร่ายมนต์คาถาเรียกเงินเรียกทอง หากตนร่ายมนต์และมอบทรัพย์ทั้งหมดให้แก่โจรและกับการเป็นอิสระ ตนก็จะได้ไม่ต้องมาทรมานเช่นนี้ ว่าแล้วก็เรียกเหล่าโจรมาทำข้อตกลงก่อนจะขอให้โจรแก้มัดและเริ่มนั่งประกอบพิธีกรรมร่ายมนต์เรียกเงินเรียกทอง เมื่อกลุ่มโจรเห็นเงินทองมากมายก็รีบพากันเก็บใส่ห่อผ้าแบกหนีไป ส่วนผู้เป็นอาจารย์ก็ไม่รู้จะไปที่ไหน จึงเดินตามหลังกลุ่มโจรไปติดๆแต่อนิจจาหารู้ไม่ว่าในขณะนั้นเองก็มีกลุ่มโจรอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามาขวางทางกลุ่มโจรกลุ่มแรกเอาไว้หวังปล้นชิงทรัพย์ต่ออีกทอด หากแต่เพราะอาจารย์คนนั้นตามหลังมาโจรกลุ่มแรกจึงบอกให้โจรกลุ่มที่สองไปตามจับอาจารย์คนนั้นเอาไว้ โจรกลุ่มที่สองจึงปล่อยโจรกลุ่มแรกไปและจับผู้เป็นอาจารย์มาบังคับให้ทำพิธีรายคาถา เรียกเงินเรียกทองอีกครั้ง
ใช้มนต์ของเองเรียกเงินเรียกทองให้ข้าเดี๋ยวนี้ไม่งั้นล่ะก็ข้าจะฆ่าเองซะ
ข้าทำไม่ได้หรอก ข้าทำได้แค่ปีละครั้งเท่านั้น ต้องรอฤกษ์ดีอีกทีปีหน้า พวกท่านไปเอากับโจรกลุ่มนั้นเถอะ แล้วปล่อยข้าไปนะข้าขอร้อง
ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องตาย
ฝ่ายโจรที่ได้ยินว่าอาจารย์ผู้นี้ไม่สามารถทำให้ได้ก็รู้สึกโกรธมากจึงทำการฆ่าอาจารย์ผู้นี้จนสิ้นใจตายจากนั้นก็รีบตามโจรกลุ่มแรกไปหวังชิงทรัพย์รอบที่สอง แม้โจรกลุ่มแรกจะหนีมาได้ไกลพอสมควรแต่สุดท้ายก็ไม่ทันการโดนโจรกลุ่มที่สองตามมาทันจนได้การต่อสู้ใช้เวลาสักพักใหญ่กระทั่งกลุ่มโจรกลุ่มแรกถูกกำจัดทิ้งทั้งหมด โจรกลุ่มที่สองจึงได้ทำการแบ่งทรัพย์แต่เพราะความโลภที่อยู่ในตัวทำให้การแบ่งทรัพย์เกิดความขัดแย้งเพราะไม่ลงตัวกันเลยเข็นฆ่ากันเองจนเหลือโจรเพียงแค่สองคนเท่านั้น
ตอนนี้เหลือแค่เราแล้วข้าว่าเราอย่ามาเข็นฆ่ากันเองเลยเพราะไม่เช่นนั้นไม่ฆ่าก็เองต้องตายอย่าเสี่ยงเลยร่วมมือกันดีกว่าแล้วแบ่งกันคนละครึ่ง
ทั้งคู่ตัดสินใจร่วมมือกัน นำทรัพย์ไปซ่อนไว้ในป่าไกลหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เพราะการต่อสู้ชิงทรัพย์ที่ยาวนานทำให้ร่างกายเริ่มหิวขึ้นมาบ้าง โจรคนหนึ่งเลยให้อีกคนเข้าหมู่บ้านไปหาอาหารส่วนตนจะนั่งเฝ้าทรัพย์แต่เพราะความโลภเป็นเหตุของความพินาศโจรที่นั่งเฝ้าทรัพย์อยู่ก็คิดอะไรบางอย่างได้
ถ้าหากยังมีมันอยู่ทรัพย์สินก็ต้องแบ่งเป็นสองส่วนแต่ถ้ามีแค่ข้าข้าก็ได้ไปครองคนเดียว
โจรที่นั่งเฝ้าทรัพย์อยู่จึงคิดอุบายหวังฆ่าอีกคนให้ตายตนจะได้ไม่ต้องแบ่งสมบัติคิดไว้ว่าหากอีกคนมาถึงก็จะฟันให้ตายในครั้งเดียว แต่หารู้ไหมว่าโจรอีกคนก็คิดเช่นเดียวกันเขาจะวางยาลงไปในอาหารแล้วก็นำไปให้โจรที่เฝ้าทรัพย์อยู่กิน พอหาอาหารได้แล้วจึงรีบกินให้อิ่มก่อนแล้วนำอาหารที่เหลือใส่ยาพิษลงไป และนำกลับไปให้โจรอีกคนทันที แต่ในขณะที่กำลังก้มลงวางอาหารด้วยความไวกว่าของโจรที่นั่งเฝ้าทรัพย์โจรอีกคนจึงถูกฟันตายทันทีในครั้งเดียว
ขอโทษนะแต่ข้าไม่อยากแบ่งให้ใคร
โจรอีกคนจึงรีบนำร่างของเพื่อนไปทิ้งก่อนจะกลับมาด้วยความอภิรมใจ นั่งผิวปากมองทรัพย์สมบัติมากมายก่อนจะหัวเราะเยาะให้กับความโง่ของเพื่อนอีกคน จากนั้นจึงนำอาหารที่เพื่อนคนเก่าก่อนหน้าเอามาให้นำมากินอย่างอร่อย ก่อนจะรู้สึกถึงความผิดปกติรู้สึกปวดร้าวไปทั้งร่างหายใจติดขัดและสิ้นใจตายในที่สุด3 วันต่อมาลูกศิษย์ได้กลับมาอีกครั้งหวังจะช่วยผู้เป็นอาจารย์ให้รอดออกไปได้ แต่ไม่ว่าเขาจะตามหาที่ไหนก็ไม่มีวี่แววของอาจารย์ตัวเองหรือกลุ่มโจรเลย แต่พอเดินทางมาอีกสักหน่อยก็เห็นทรัพย์สมบัติมากมายกระจัดกระจายอยู่ทั้งร่างของอาจารย์ที่นอนตาย พอเดินมาอีกหน่อยก็เห็นศพของโจรมากมายจึงคาดเดาเหตุการณ์ได้
ข้าเตือนท่านแล้วแท้ๆ ท่านอาจารย์ ทำไมถึงไม่ฟังข้าบ้างนะ
เพราะมนุษย์มีความโลภอยู่ภายในตัว หากผู้ใดไม่สามารถควบคุมได้ความโลภนั้นก็จะนำพาความชิบหายพังพินาศมาสู่ตนเอง ไม่เคยมีคำกล่าวใด ที่ความโลภจะพานำทางให้ชีวิตดีขึ้น มีแต่จะยิ่งพาดำดิ่งในห่วงของบ่วงกรรมมากมาย หน้ามืดตามัวอยู่ในกิเลสและตายจากหนทางแห่งการพ้นทุกข์ และนั่นก็คือท่านเล่ามาเรื่อง อาจารย์ขมังเวท แล้วพบกันใหม่ท่านเล่ามาในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ